ครับสวัสดีครับผมดินเนื้อทองผู้กองพงษ์191ครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
วันของโอมครับ
อ๋อไปอยู่ที่วันของโอบแล้ว
ครับผม
ก็อยู่ที่ไหนค่ายนี้
อ่อนนุ่น65
อยู่ที่นู่นเลยแล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่บอลซ้อมเรามั้ง
ครับผม ก็มีบางวันก็มีคิมรวยปั้มให้แล้วก็พวกน้องๆครับ
ก็พี่ๆน้องๆค่ายที่อยู่ที่นั่นช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ครับ 25ครับ
สูงเท่าไหร่
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
59ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับยอดนทีนะ
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับผม
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยเขายัง
ครับ ก็เขาน้องเขาฝีมือครับ
วันนี้เราเจอรุ่นน้องเลย
ครับผม
วางเกมวางแผนยังไงดี
เบียดไปเรื่อยๆครับ
แต่ตามสไตล์แล้วเนาะมีอะไรจะแก้ไขไว้คุยดีเลยล่าสุดเราต่อยไว้กับ
ครับผม ครับ จอมโบครับ
วันนั้นต่อยที่
ต่อยลุมพินีครับไปอุ่นเครื่องครับ
อ๋อไอ้นั่นมวยแบบอุ่นเครื่องธรรมดาแล้วอย่างที่ต่อยแบบ5
ครับผม
ยกเลยอะที่ต่อยไว้ที่
ต่อยกับไอ เพชรน้ำโชคครับ ที่ไอ รังสิตครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้
พ่ายแพ้คะแนน
ครับผม
วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ก็ต่อยอยู่121
121 อันนี้เหลือ118เอง
ครับผม ครับผม
อ๋อตอนนั้นปล่อยไปต่อยแต่
ครับก็ปล่อยแล้วก็เอา น้ำหนักขึ้นเยอะด้วยครับช่วงนั้นครับ
แล้วอย่างวันนี้118นี่ไงคือปกติแล้ว
ปกติแล้ว
แล้วนี่มาย้ายศึกมาศึก ไฟแรกเลย
ครับผมไฟแรกครับของเกียรติเพชรครับครับผม
ตอนนี้มาอยู่ แล้วเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
ปอนด์จุดห้า
1.5 นี่ชุดเดียวเลยผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับผม ครับผม
ร่างกายไฟนี้
ก็100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับ ครับผม
เอาชนะนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณ4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
ก็
100 ถึง100 บวกแล้วเนาะคนจังหวัด
100 ขึ้นครับ ขอนแก่นครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ฝากพี่น้องขอนแก่นช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
พอมาแจ้งเกิดในเกียรติเพชรด้วยแล้ววันนี้ช่อง
ใช่ครับ
5 คู่ที่ 3วันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม
โอเค